เพิ่นคอมเมนต์ว่า มาเรียนไทยนี่นะไม่โกอินเตอร์ ต้องไปเรียนเวียดเรียนจีนถึงจะโกอินเตอร์สำหรับบ้านลาว เรียนไทยนี่เขาไม่ยอมรับว่าซั่นเออโอ้ยฉันจะต้องไปเรียนเวียดมาโกอินเตอร์โกอินเตอร์แล้วไม่มีข้าวกินมึงจะโกอินเตอร์ไหมโกอินเตอร์แล้วก็คุณภาพชีวิตอยู่ที่เดิมอะ สบายดีสบายดีเด้อมื้อนี้กลับมาพบกับช่องนุชซี่สาวลาวมาเรียนไทยอีกแล้วเนาะทุกคน ก็ มีดราม่ามาอีกแล้วเนาะคือขยันดราม่ามาก เป็นเป็นดราม่าของคนลาวด้วยกันเองนี่แหละ ที่มันดราม่ากันเองค่ะนะอืมคนลาวด้วยกันเองดูถูกกันเอง คนลาวด้วยกันเองว่าให้กันเองแอนตี้กันเอง ก็คือแบบหัวจะปวดจริง ๆ เนาะ ก็ได้มีอ่าคอมเมนต์ในช่อง TikTok ของนุ่นนี่แหละเนาะคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งของคนลาว เออ ของมนุษย์ถ้ำซะว่าซั่น <laughs> เพิ่นคอมเมนต์ว่า มาเรียนไทยนี่นะไม่โกอินเตอร์ เออ ต้องไปเรียนเวียดเรียนจีนถึงจะโกอินเตอร์สำหรับบ้านลาวสำหรับอ่าอ่าคนอยู่ที่ลาวว่าซั่นอืมเขาถึงจะเรียกว่าโกอินเตอร์เนาะเรียนไทยนี่เขาไม่ยอมรับว่าซั่นเออ นุกก็ได้ตอบเพิ่นไปแล้ว นุกก็ได้ฟาดเพิ่นไปในคลิปใน TikTok นี่นะแต่มื้อนี้ก็อยากมาเว้าตืมเนาะอยากมาเว้าตืมเรื่องของการแบบมาเฮียนอีหยังสินะเป็นหยังต้องมาดูถูกกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปเว้านี่ให้ไปเบิ่งคลิปก่อนเนาะให้ไปเบิ่งคลิปที่ว่านุได้ออกมาเว้าให้เพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย
คอมเมนต์อ้ายผู้นี้เนาะเพิ่นว่าต้องไปเฮียนเวียดเฮียนจีนเท่านั้นถึงจะโกอินเตอร์ต้องจบจากจีนจากเวียดเท่านั้นถึงจะโกอินเตอร์สำหรับบ้านเราเนาะก็บ่ฮู้คือกันว่าบ้านของเรานี่นะอยู่บ้านใดเมืองใดแขวงใดอืมสำหรับข้อยนี่นะข้อยบ่ต้องการคำว่าโกอินเตอร์เนาะข้อยต้องการแค่ว่าคุณภาพชีวิตของข้อยนี่นะมันดีขึ้นมาจากแต่ก่อนหรือบ่เนาะอืมแล้วก็ถ้าโกอินเตอร์มาแล้วมีความคิดแบบเจ้านี่นะข้อยขอบ่โกอินเตอร์ดีกว่า คนที่เขาโกอินเตอร์เนี่ยเขาจะบ่มาดูถูกการศึกษาของคนอื่นเนาะเขาจะบ่มาดูถูกความตั้งใจของคนอื่นแบบนี้เนาะ และลาวาสำหรับเรานี่ภาษาไทยนี่บ่ต้องเฮียนก็ได้ลาวาอืมเราอ่านออกเราอ่านออกฟังได้เว้าเป็นเออค่อยก็คือกันค่อยก็อ่านออกค่อยก็เว้าเป็นคือกันเนาะแต่สำหรับค่อยนะค่อยมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนี่ค่อยต้องเขียนเนาะแต่ว่าสำหรับเจ้าเจ้าบ่อยากเฮียนก็บ่เป็นหยังเนาะเจ้าก็ไปเฮียนอยู่จีนอยู่เวียดของเจ้าโลดเนาะอืมค่อยเนี่ยนะค่อยสะดวกเฮียนอยู่ไทยเนาะและแล้วว่าหมู่เราหั่นน่ะมาเฮียนอยู่ไทยกลับไปก็เตะฝุ่นคือเก่าเนาะสำหรับค่อยนะผู้ใดอยากเตะฝุ่นก็เตะโลดเด้อค่อยบ่เตะเนาะอยู่ไทยนี่มีเวียกมีงานให้เฮ็ดหลายอย่างเนาะแล้วแต่ว่าผู้ใดสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะถ้าว่าสิไปเตะฝุ่นแบบนั้นหั่นมีแต่คนที่ว่าบ่ฮู้จักหาบ่ฮู้บ่ฮู้จักเฮ็ดเนาะบ่ฮู้จักหาโอกาสให้ตัวเองเนาะอันนั้นก็คือเตะได้เตะฝุ่นอยู่แล้วเนาะอืมผู้ใดอยากเตะก็เตะเนาะเซินค่อยบ่เตะ
เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะนุชก็ได้แบบตอบเพิ่นไปแล้วแหละนุชก็แบบว่า เอ้ยมันอดบ่ได้หั้นนะอืม เป็นหยังต้องแบบ มาดูถูกการศึกษาของคนอื่นเนาะเออ เป็นหยังต้อง เอาความคิดเก่าแก่โบราณของตัวเอง มายัดเยียดให้คนอื่นเนาะอืม คือเป้าหมายและจุดหมายของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ เออ สำหรับนุชนี่นะ นุชมาเฮียนในไทยนี่ นุชอยากมาใช้ในการทำงานในไทยเนาะ กะบ่เคยคิดเลยว่าแบบเฮียนไปแล้วนี่นะ จะต้องเอาไปเฮ็ดเวียกในบ้านของตัวเอง อันนี้ก็คือเป็นไปบ่ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮียนในสายที่ว่าจะเอาไปเฮ็ดเวียกอยู่ลาวหั้นนะ แต่ถามว่ามันมีบ่ มีเนาะ มันก็มีคนที่มาเฮียนแล้วกลับไปเฮ็ดเวียกอยู่ลาวนี่ มันก็มีหลายเนาะ แต่ว่าด้วยความสามารถของเฮา ด้วยงบ ด้วยอิหยังของเฮาเนาะ ด้วย อ่า ความพร้อมของเฮาหั้นนะ อืม เฮาก็เอาตามที่เฮามี เอาเอาตามที่เฮาพร้อมเนาะ แล้วมาเว้าแบบนี้นี่นะ มันเป็นการดูถูก ดูถูกกันเกินไปเนาะ มันเป็นการแบบยัดเยียดความคิดแบบล้าหลัง ความคิดล้าหลัง ล้าหรือล่า <laughs> เนี่ยนุชยังพูดไม่เป็นเลย ถามว่าถามว่าการอ่านออก เออ อ่านออกพูดเป็นน่ะ มันก็พอพอได้อยู่ แต่พอเรามาเรียนเนี่ย เรามาเขียนจริงๆเนี่ยมันยากมาก อืม มันยากมากแล้ว แล้วเราทำงานในไทยอ่ะ ถ้าเราแบบเขียนไม่เป็นน่ะ มันก็เป็นภาระให้กับสังคม มันเป็นภาระให้กับนายจ้าง มันเป็นภาระให้กับประเทศไทย อืม เราก็ไม่อยากเอาตัวเองไปเป็นภาระของใครเนาะ เออ สมมุติว่าเวลาเราไปทำงานอ่ะ เราเขียนไม่เป็นเนี่ยเขาสั่งนู่นสั่งนี่มาเนาะ ไม่มีแบบเราไปเสิร์ฟหรือว่าอะไร เราต้องจดเมนูอะเราเขียนตกลาวไปไปยื่นเมนูให้พ่อครัวแม่ครัวแล้วเขาจะทำยังไงได้เขาอ่านออกเอาอีไรอหย่างวะเมนูอีหยังวะเออเขาก็อ่านไม่ได้เขาก็อ่านแบบไม่ออก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาเขียนให้มันถูก อยากเขียนให้มัน อ่าจะแจ้งเนาะอยากอยากเขียนแบบไม่ตกลาวอ่ะ อืม เพราะว่าถามว่ามันมีคำคล้ายกันมันก็คล้าย แต่มันก็ไม่ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นมันยากอยู่ และเวลาที่เราไปเรียนเนี่ยมันมีคำแบบ ยากๆอย่างเช่นชื่อของคนไทยไหมหรือว่าแบบ คำแบบราชาศัพท์คำอะไรที่มันยากๆอ่ะเราไม่ได้เลย เราดูทีวี เราดูเขาพูดเราแบบเราอ่านอย่างเงี้ยมันได้มันได้บางคำมันก็อ่านได้ เออ แต่พอเขียนจริง ๆอ่ะมันก็ไม่ได้เนาะอืมและเราก็อย่างที่พูดแหละ เวลาถ้าสมมุติว่าเราเดินทางไปที่นู่นที่นี่ เราจะต้องเขียนหรือไม่ก็เราจะต้องอ่านหรือจะต้องอะไร แล้วถ้าสมมุติเราไม่รู้เราไปถามเขามันก็เป็นภาระนะ เพราะว่าบางทีเขาก็ ยุ่งอยู่ หรือไม่ก็เขาทำอะไรอยู่อย่างเนี้ย เออแล้วเราไปถามเขาอ่ะไปถามคนนั้นคนนี้ใช่อยู่ว่ามันถามได้แต่มันก็เป็นภาระอ่ะเออสมมุติว่าอ่ะพี่คะอันนี้ไปตรงไหนคะอันนี้เขียนยังไง อันนี้อ่านว่าอะไร อันนี้คืออยู่ตรงไหน เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมาตอบเราเรื่องนั้นอ่ะคือตัวเราเราต้องหาความรู้ใส่ตัวเองเราต้องเอาตัวเองให้รอดอ่ะเออเราอย่าไม่ต้องไปพึ่งใคร ไม่ต้องไปพึ่งจมูกของใครหายใจอ่ะ ประมาณนั้นอืมเราก็อยากจะเป็นแบบนั้นเนาะแล้วการที่อ่าคนลาวมาเว้าให้กันจังซี่นะว่ามาเฮียนไทยนี่เขาบ่ยอมรับมาเฮียนไทยไปจังซั่นจังซี่ มาเฮียนไทยบ่มีประโยชน์เออมาเฮียนไทยนี่แบบบ่โกอินเตอร์โอ้ยคนโกอินเตอร์นี่ คนไปเฮียนเวียดเฮียนจีนมานี่โกอินเตอร์แต่ว่ามาทำงานที่ไทยก็มีเยอะ แบกตัวเองมาทำงานที่ไทยก็ยังมีเยอะเนาะเออเห็นเยอะมาก แล้วที่นุชไปเรียนคนเวียดคนจีนอ่ะ เยอะมาก เออ มีทุกชนชาติเลย แต่คนไทยนี่เขาน่ารักมาก เขาไม่ว่าอะไรเลย ทั้งๆที่เรามาเรียนบ้านเขา เรามาเรียนภาษาเขาเนาะ เรามาเรียนเรามาแบบพัฒพัฒนาในบ้านเมืองเขาอ่ะเขายังไม่ว่าเลย คนไทยนี่เขาชอบมาก คนที่พัฒนาตัวเอง คนที่พาตัวเองแบบไปศึกษาหาความรู้อ่ะเออ มันจะได้ไม่เป็นภาระของนายจ้างอ่ะ เออ ถ้าเราไม่รู้เราไม่มีความรู้นายจ้างก็ไม่อยากจ้างเรา เออ ไม่รู้ว่าจะจ้างเราไปทำไม เขียนก็ไม่ได้ อ่านบางทีก็อ่านไม่ออก มันก็ไม่มีประโยชน์ เออ ไปใช้แรงงานแบบหนักๆ มันก็ไม่ได้เนาะ เราก็อยากจะพัฒนาตัวเองแล้วเราก็อยากจะแบบทำงานให้มันมีประสิทธิภาพ อืม ไม่ได้หวังว่าจะโอ้ยเอาไปแบบเข้าราชการ เอาไปทำงานเป็นข้าราชการที่ลาวไม่มีทางอยู่แล้ว เพราะว่าบางทีนี่เห็นคนที่เรียนจบออกมาเรียนไปเรียนเรียนเวียดเรียนอะไรมา บางทีก็ยังไม่ได้เข้าทำงานข้าราชการเลย ก็ยังแบกตัวเองมาทำงานที่ไทยก็เยอะแยะเนาะ อันนี้คือไม่ได้ดูถูกนะ แต่ว่าตามความจริง คือคุณมาทำงานที่ไหนก็ได้อะแต่ขอแค่ไม่เป็นภาระของใครของสังคมของคนอื่นอะแค่นั้นก็พอเนาะ เออ แล้วก็ไม่ควรแบบอยากจะบอกอยากจะฝากถึงคนลาวเลยว่า อย่าดูถูกการศึกษาของไผเนาะ และก็อยากจะบอกว่าครูกศนอ่ะครูของโรงเรียนกศนอ่ะเขาตั้งใจสอนตั้งใจแบบอยากให้เราได้ความรู้อ่ะเขาตั้งใจสอนมาก แล้วเขาก็บอกตลอดเลยตั้งใจเรียนนะ เรียนให้จบนะเนี่ย เออ เรียนให้จบนะ เรียนจบจากนี่ก็ไปเรียนต่อที่นั่นเขาก็แนะนำอย่างดีเลย เขาอยากให้เราได้ความรู้เขาอยากให้เราพัฒนาตัวเอง คือคนไทยน่ารักมากอ่ะ เออ อย่างหัวหน้าของนุชก็เหมือนกันที่นุชไปทำงานอ่ะ บางทีอ่ะนุชต้องมีสอบ บางทีก็จะมีกิจกรรมนอกโรงเรียน กิจกรรมนอกเวลาเรียนอย่างเงี้ย แล้วก็ขอลาขอลางานไปไปเรียนไปอะไร เขาก็ให้เราลานะ เออเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย เขายังไม่ว่าด้วยซ้ำว่าทำไมต้องลาไปเรียนทำไมไม่ทำงานทำไมถึง เขายังโอ้ยินดีเลย เพราะว่าเราพัฒนาตัวเอง เราอยากเรียนเราอยากมีความรู้เนาะเขาก็ยังสนับสนุนด้วยซ้ำเห็นเราไปเรียนอ่ะ เห็นไหม คนไทยเขาน่ารักมาก เขาไม่เคยแอนตี้เขาไม่เคยแบบ จะมาว่าทำไมมึงต้องมาเรียนบ้านกูทำไมต้องมาเรียนภาษาบ้านกู เออเขายังไม่ว่าเลยเนาะ อืม แล้วเป็นคนลาวด้วยกันนี่แบบ มีเยอะด้วย มีเยอะซะด้วย เออ ที่คนยังมีความคิดแบบนี้อยู่อ่ะ มีเยอะซะด้วย ที่ว่าให้กันดูถูกกันเนาะ อืม คนคนโกอินเตอร์ก็เห็นเยอะ คนที่ไปเรียนเวียดเรียนจีนมาประสบความสำเร็จนู่นก็เห็นก็มีเยอะเนาะ แต่คนไหนที่มันแบบเรียนมาแล้วแบบไม่ได้ไม่ได้ทำงานตามที่ตัวเองต้องการ มันก็มีเยอะ ใครอยากเรียนอะไรก็เรียน ใครอยากจะทำอะไรก็ทำตามความต้องใจต้องการของตัวเอง เจ้าอยู่บ้านเจ้าอยากไปปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็แล้วแต่ เออ อันนั้นคือ อันนั้นคือแบบไม่ต้องเขียนไม่ต้องอะไรก็ไปทำก็ก็ไปทำได้ แต่เราไม่ได้เราไม่ได้ปลูกผักเลี้ยงไก่อะเราอยู่ในไทย เราทำงานในไทยเราจะต้องเขียน เออ เราจะต้องตามโลกให้ทัน เราอยากจะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นไปกว่าเดิมเนาะ ไม่ได้ต้องการคำว่า go inter ไม่ได้ต้องการคำว่าแบบโอ้ยฉันจะต้องไปเรียนเวียดมา go inter go inter แล้วไม่มีข้าวกินมึงจะ go inter ไหม go inter แล้วก็คุณภาพชีวิตอยู่ที่เดิมอ่ะ เออ แล้วก็บอกนางบอกว่าอันไปอันไปทำงานที่ไทยก็เป็นไปเป็นขี้ข้าเขาเหมือนเดิม ถึงคุณจะเรียนออกมายังไงก็เป็นขี้ข้าเขาเหมือนเดิมเนี่ยใน TikTok ของนุชอะไปดูได้เลยที่นางพิมพ์อะอืมสำหรับนุชนะคำว่าขี้ข้านี่คือ ถ้าเป็นขี้ข้าแล้ว เราได้เงินอะเราก็ยอมเป็นนะเออ ไม่ว่าใครก็ตามอะถ้าเป็นขี้ข้าแล้วคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นอะก็เป็นอะคือเราทำงานแลกเงิน เราได้เงิน เราทำงานให้เขาเขาเงินเอาเงินให้เรา มันก็ดีอะถ้าจะไปพูดว่าคนไปทำงานแลกเงินแล้วเป็นขี้ข้าก็คงเป็นทั้งโลกอะเพราะว่าแต่ละคนมันก็ต้องทำงานแลกเงินกันทั้งนั้น บางคนก็อาจจะใช้สมองทำงานเพื่อแลกเงิน บางคนก็ใช้แรงกายแรงใจทำงานเพื่อแลกเงิน แต่สำหรับคนที่พูดว่าเป็นขี้ข้านี่คือ คนที่มีความคิดแบบเก่าแก่โบราณอะดูถูกคนอื่นอะถึงจะพูดคำนี้ออกมาได้สำหรับนุชคือการทำงานแลกเงินนี่คือแบบนุชคิดว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนกันเออเราทำงานให้เขาเขาก็เอาเงินให้เราแค่นั้นเนาะก็คือไม่ได้ไปดูถูกใครอะแล้วคนที่มาดูถูกกันเองยิ่งเป็นคนลาวด้วยนุชก็ยิ่งยิ่งแบบทำไมอะทำไมคนลาวด้วยกันต้องมาดูถูกกันอย่างนี้ด้วย อืมนุชก็ต้อง คือบางทีอาจจะพูดวกไปวนมา แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่านุชก็ไม่ใช่เป็นนักพูด นุชไม่ใช่เป็นคนเก่งมาอย่างเนี้ยนุชก็เพิ่งจะมาเรียนรู้ภาษาไทยที่ไทยเองเนาะเวลาบางทีถ้าเราพูดอะไรที่มันแบบวกไปวนมาหรือคนไม่เข้าใจอ่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเราก็เรียบเรียงคำพูดไม่เป็นนะเนาะคิดอะไรออกมาก็พูดอย่างนั้นเลยเราพูดสดๆเราไม่ได้มีสคริปต์เราก็พูดตามที่เราคิดออกมาตามที่เราไอ้นั่นออกมา บางทีมันก็ไม่ได้ไต่โตะไม่ได้อ่าเขาว่าเรียบเรียง ไม่ได้เรียบเรียงคำพูดให้มันต้องไป step หนึ่งแต่ step สองคืออย่างนั้นนุชก็คงไม่ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะนุชก็ต้องอ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆพัฒนาตัวเองไป คือนุชคิดว่านุชพูดมาได้ขนาดนี้ยังดีกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนนี่นุชเป็นคนที่ไม่กล้าพูดเลยนะเออจะบอกไว้ก่อนว่าเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออก เพราะว่ากลัวตัวเองพูดไปพูดผิดไปแล้วคนจะมาว่าว่าเราอย่างนี้แหละ แต่ว่านุชคิดว่าการพูดของเราบางทีมันก็อาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้าง เพราะว่าเราก็เป็นคนลาวเนาะเรามาอยู่ในไทยอ่ะเราก็อยากพูดภาษาไทยให้มันถูก แต่บางทีมันก็พูดผิดพูดถูกเนาะพี่ๆก็อย่าว่ากันละกันบางทีพูดวกไปวนมาก็แต่ขอแค่ให้จับใจความได้ว่าเออเรากำลังจะสื่อถึงอะไรก็แค่นั้นแหละ <laughs> ก็พี่ๆก็ไปฟังก็พิจารณากันเอาเองเนาะก็นุชก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้คนที่แบบโอ้ให้เข้าใจขนาดนั้นเนาะเออนุชไม่ได้แบบว่าไปฝึกมาก่อนน่ะอืมเราก็ทำคลิปของเราไปเรื่อยๆ แต่นุชก็อยากจะพัฒนาตัวเองแหละก็จะเก็บเอาคอมเมนต์ที่แบบเขาสอนเขาบอกเราว่าเออเราต้องพูดอย่างนั้นเราต้องเรียบเรียงก่อนถึงจะมาพูดนะนุชก็พยายามอยู่ ก็นุชก็จะพยายามต่อไปเนาะถ้าคลิปไหนที่มันแบบทำให้พี่แบบเข้าไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ว่าเออพี่ไม่เข้าใจตรงนี้นะช่วยอธิบายให้หน่อยเดี๋ยวนุชก็จะอธิบายให้เองเนาะก็มาประมาณนี้เนาะพี่ๆนุชก็ขอขอตัวไปก่อนเด้อขอตัวไปก่อน <laughs> มีมีแต่คลิปดราม่าเนาะช่วงนี้ <laughs> สบายดีสบายดีเด้อบ๊ายบาย